ครับผม
จะกลับ
มาครับ
แต่ถ้าเป็น
มาครับพี่ครับเงยหน้าขึ้นมาก่อนพี่ เงยหน้าก่อนเงยหน้าก่อน เข้ามาใกล้ๆผมครับ คนดึงกอดคอครับคนดึงกอดเอวยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลย ยืนก่อนยืนก่อน คนดึงกอดคอครับคนกอดเอวนะเวลาก้มหน้าไปสองคน ไปของกล้องไป นะ
ไม่ต้องยืนนะพี่นั่ง ลงเลย เดี๋ยวไม่งั้นถ้าว่าโดนแดดบ่อยๆหลังจะแสบหลังจะลอกครับ
ก่อนหลังก่อนก่อนกดคอไว้ครับผม มาครับสามคนครับเข้ามาเลยครับเอาหน้ากากคาดหน้าผากคลายท่อออกครับยืนขึ้น
ลืมตาในน้ำภาพออกมา
เอาหน้ากากคาดหน้าผากครับคลายท่อออกครับพี่ครับความ